ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าขายผลไม้ แปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองขายผลไม้ เป็นความฝันที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภทางการเงิน การทำงานความอุดมสมบูรณ์ในช่วงนั้น ความหมายสามารถตีได้หลากหลาย ทางด้านการงาน แปลว่า หลังจากนี้ท่านจะมีรายได้เพิ่มขึ้น จะได้รับผลตอบแทนจากความพยายาม จะมีคนให้การอุปถัมภ์ค้ำจุน อาจจะหมายถึงต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อให้ได้เงิน จะได้ลูกค้า จะได้คนใหม่ๆเข้ามา อาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆ ที่จะช่วยในเรื่องการค้าในอนาคต ฝันเห็นตัวเองขายผลไม้แปลว่า คุณจะได้ผลกำไรจากสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงไว้ หากขายผลไม้แล้วไม่มีคนซื้อ แปลว่าสิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ อาจจะยังไม่ได้ผลกำไรมากเท่าที่ควร แต่ถือว่าการฝันเห็นตัวเองขายผลไม้เนี่ย แปลว่าท่านจะได้โชคได้ลาภ และมีความสุขมากขึ้น จะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงิน ทีนี้เรามาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ ฝันเห็นตัวเองขายผลไม้ ช่วงนี้ท่านจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ เทวดาประจำตัว ผีบ้านผีเรือน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จ ฝันเห็นตัวเองขายผลไม้ จะมีดวงเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาเข้ามาในอนาคต ในบางท่านอาจจะตัดสินใจเรียนต่อด็อกเตอร์ จะมีเรื่องของการเรียนเข้ามา ในบางท่านอาจจะไปเรียนทำอาหาร ไปเรียนซ่อมแอร์ ไปเรียนตัดผม ไปเรียนตัดเสื้อเพิ่ม หลังจากนี้จะมีเรื่องการเรียนเข้ามา ในบางท่านอาจจะไปเรียนช่างไฟฟ้าเพิ่ม ไปเรียนซ่อมแอร์เพิ่ม ในบางท่านอาจจะตัดสินใจไปเรียนเกี่ยวกับพวกงานที่เป็นงานวิชาชีพอะไปเรียนทำขนมเค้ก ไปเรียนซูชิ ไปเรียนตัดผม ไปเรียนเป็นช่างตัดเสื้อ ช่วงนี้คนที่คิดร้ายคุณ คนที่เป็นศัตรูกับคุณ ดวงตกหนักมาก คนที่คิดร้ายคุณ คนที่เป็นศัตรูกับคุณ ณ เวลานี้ตอนนี้ เขากำลังเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหนักมาก บางคนก็ล้มหมอนนอนเสื่อ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย บางคนก็มีคดี ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู เลขนำโชค 0 1 0 1 0 1 8 0 1 8 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ